ข้างในเป็นชีสใช่ไหมนะครับ
ข้างในเป็นปลาเนื้อขาว
อ๋อ
ผสมเยอะนะ
เอ้ยข้าวแตก
อะไร
เขาถ่ายไหมคะเมื่อกี้ถ่ายไม่สวย อ่ะ
น่าเกลียด คำนี้ทัฟเฟิลเป็นลูกเลยนะ ใช่ นี่ มาแล้วนะครับปูหิมะกับไข่ปลาคาเวียร์
top ด้วยไข่ปลาคาเวียร์
โอ้
หลุดจากไมโลยังมีแยมโร
ใช่ก็กำลังว่ามันเคลียร์รสชาติได้ของหวานหรือเปล่า
ไม่ก็ได้ยินว่า
ได้ยินว่าแยมโรจริงๆวันนี้เราจะไปกินโอมากาเสะกันนะครับทุกคนไม่ได้กินนานมากตื่นเต้นมากแถมวันนี้เรามีเจ้ามือด้วยนะครับเดี๋ยวเรารีบไปที่ร้านกันเลยดีกว่าตอนนี้เขามายืนรออยู่หน้าร้านแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย
แยมโล
let's go ใช่อาร์ดีโอ เข้าไปเลยตั้งแต่ นี่มีพี่ตีด้วย
โอเค
สวัสดีครับเราอยู่กันที่ Yuzu Omakase นะครับเดี๋ยววันนี้เรามีเจ้าภาพเป็นตัวแจ้นะครับมาเลี้ยงนะครับวันนี้
โดนเรียกมาเลี้ยงนะคะ
<laughs> แล้วก็เรามีนี่พี่ตีด้วยอ่าตั้งแต่ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับว่าคอร์สวันนี้คอร์สอะไรนะ คอร์สหกเก้า หกพันเก้า
พันห้า
เอาหกพันห้าค่ะ <laughs> นี่ยูสุสาเกนะครับ
เชียบก่อนได้
<laughs>
อ๋อ เข้ากล้องบ้าง
อะไรคุณแบมก็มาสินี่ไง
เมนูแรกคุณลูกค้าจะเป็นเอ่อ appetizer นะครับอันนี้จะมีเนื้อปูด้วยครับเป็นเนื้อปูหิมะสำหรับเมนู appetizer จะมีทั้งหมดสามเมนูด้วยกันนะครับคุณลูกค้าเริ่มทานเมนูแรกขวามือก่อนครับเป็นโกมะโตฟูเป็นเต้าหู้งาสูตรพิเศษของร้านทำเองนะครับผม on top ด้วยปลาแห้งแล้วก็ใบคิราเมะนะครับ
อ่ายูซี่ แล้วเราต้องทำยังไงกับไอ้ข้าวสารอันนี้
อยู่เฉพาะลูกสีดำ
กินเฉพาะลูกสีดำมันติดอะไรมันติดข้าวสารไปหมดแล้ว ข้างในเป็นชีสใช่ไหมนะครับ
ข้างในเป็นปลาเนื้อขาว ผสมกับ
เราโดนใช้ไปถ่ายรูปอีกแล้วนะทุกคน หน้าที่ในการมากินโอมากาเสะครับ
ตัวนี้เป็นเกรดใช้เวลาบ่มถึงสี่ปีนะครับ
ว้าว
เชฟขออนุญาตนำไปลมควันก่อน
อ๋อ
คุณลูกค้าถ่ายรูปก่อนได้ครับผม
เอาให้ถ่ายรูปก่อนอันนี้เมลอนนะฮะ นี่เมลอน อืม เย็นมาก เหมือนเมนูแตงโมปลานั้นหรือเปล่าครับ
ใช่อารมณ์อารมณ์คล้ายๆประมาณนั้นครับผม
แตงโมปลาเค็ม อันนั้นคือปลาล้านเยนเหรอฮะ
ฉายาเขาครับผม
อ๋อ <laughs> ฉายาเฉยๆใช่ไหมฮะ
ชื่อ ปลาตัวนี้ชื่อว่าปลาอิชิได
อันนี้คำแรก
อ๋อเขาให้ใช้มือแต่ว่า
สะดวกตะเกียบได้ครับผม
ใช้ตะเกียบได้ ไหน
อืม
เป็นไงวาซาบิ
วาซาบิไม่เผ็ดค่ะ ละลายในปาก
อะไรในปากเลยเหรอ ของเราโดนคุณแบมแย่งไปแล้วนะครับ
เดี๋ยววาซาบิเยอะนะ
เอ้ยข้าวแตก
อะไร เราดูรสชาติของเราก็คือจะไม่เหมือนกับที่เชฟตั้งใจทำมาให้เพราะว่าปนเปื้อนน้ำมือในตัวไปแล้ว อืม
ชั้นดีเขาออกมา
อ่าอันนี้คำที่สามนะครับ อันนี้ปลาอะไรนะครับ
เป็นปลาชิมาจิครับ
ชิมาจิปลาที่ว่ายน้ำอะไร
ว่ายน้ำเร็ว
ว่ายน้ำเร็วอ๋อ
เนื้อเขากรอบสองแท่ง
นั่นแหละ อ้าวพี่ตีไม่ได้คำเดียวหมดนี่นะ
เออ
ดูแล้วลำบาก ออกกล้องไม่ได้ดูแล้ว
เอา ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ตัวแจ้กินคำเดียวหมดแทน
ได้
โอ
คำเดีย้วเหรอไม่น่าจะไหว
คำเดียวหมดเลยนะรอดูเดี๋ยวเรารอดูคุณแบมคำเดียว
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวก่อน
ผ่านหลายมือแล้วอันนั้นน่ะ
ขอถ่ายใหม่ค่ะเมื่อกี้ถ่ายไม่สวย อ่ะ
น่าเกลียด
เริ่มต้นอูมามิครับผม
มาเร็วคุณแบมมา
เอามา เขาบอกว่าให้กินอุ้ย
กินอันนี้ อุ้ยมา
เขาบอกว่าให้คำเดียวนะคะ
เขาบอกว่าคำเดียวหมดนะครับนี่อันนี้ซามาซาบะอร่อยกว่าปกติมาก
กินเลยค่ะ
อืม อืม มันกรอบอ๋อมันกรอบรังนกไม่ใช่กรอบปลา
ข้างในจะ สลายก็กรอบมาก
ก็บอกว่าเอ๊ยย่างปลาจนกรอบเลย
สลายคือเขาที่เขาเรียกกุ้งโบตันเพราะลักษณะของสีเขาจะคล้ายกับดอกโบตัน
ที่ว่าใส่โรตุคิส
คืออะไรอ่ะ
ส่วน ส่วนนี้
โรจูคิดไง
เออเด็กคิดไงคืออะไรอย่างเงี้ย
นั่นนั่นเป็นในตัวกล่องเซรั่มอยู่ตรงนั้น
<laughs> ความจริงเป็นน้ำมันพายครับลูกค้าตัวนี้
กินเราได้คอลลาเจน
<laughs> เอาไว้หยดให้ลูกค้ากลับมาอีกรอบครับผม
เป็นน้ำมันกัญชา อืมอันนี้หวานมาก
เป็นอะไรนะคะ
ระวังร้อนนิดนึงนะครับ
นี่อ้าวอ้าวจับไปแล้ว
ได้ตัวเองต้องตักขึ้นมา
ฮะ เอออยากท
ตักทานได้เลยครับ
อ่านี่จะให้ดูข้างในนะครับไข่ตุ๋นทรัฟเฟิล อันนี้คือตุ๋นในนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับผม จะหอมทรัฟเฟิลมาก
ก็คือตัดแล้วก็คนคนคนแล้วก็ทำในนี้เลยไม่ไม่มีเอาออกไปข้างนอกเลย
ำให้ดู
เอาออกมาก่อนครับลูกค้า
เอาออกมาแล้ว
อ๋อ
แล้วค่อย
เทเข้าไปตุ๋น
แล้วค่อยเทกลับ
ใช่ครับ
น่ากิน
แต่ว่าก่อนทานอากามินะครับคุณลูกค้าเราจะมี hand roll มาเสิร์ฟให้ลูกค้าก่อนนะครับ
อะไรนะครับไมโล
แยมโล
แฮน hand roll
<laughs>
ส่วน
อันนี้คืออะไรนะครับ
วันที่เป็น
ก็โอเคครับ
hand roll ครับเป็นการเคลียร์รสชาติก่อนเข้าสู่ของปลาเนื้อแดง
อ๋อ เอาสรุปมันคือ hand roll
hand roll
อ๋อ ตอนแรกได้ยินว่าแยมโรล
โอเค
พี่เขาบอกหลุดหลุดจากไมโลยังมีแยมโร
ใช่ ก็กำลังว่ามันเคลียร์รสชาติได้ของหวานหรือเปล่า
แม่ก็ได้ยินว่า
อืมได้ยินว่าแยมโรลจริงๆ
แยมโลโอ้ย
เดี๋ยวเราจะมาชิมตัวเคียวโฮกันนะครับ
อันนี้คือเชฟให้ตัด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 เลี่ยน
อืม อันนี้อร่อยอ่ะ เหมือนบิงซู โอ
เอานี่ไง้
นี่ไงทองคำของเรามาแล้ว
เป็นทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถทานได้นะครับ
ว้าว
ห่อซูชิทั้งคำไปเลยนะครับผม
อืม
การนี้จะ on top ด้วยเห็ด Black Truffle นะครับ
โอ้
เป็น Black Truffle จากประเทศฝรั่งเศส เห็ดทรัฟเฟิลนะครับลูกค้าก็จะไม่สามารถเพาะปลูกเองได้นะครับ ในสมัยก่อนเขาใช้หมูในการหาเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ
นี่อันนี้อลังการงานสร้างมากนะครับทุกคน
ไอ้ ลูกหนึ่งเนี่ย ใช้นาน
อืม เดี๋ยวก็มีของคุณน่ะ เปิดเลยครับ
เป็นหนึ่งในเครื่องเทศ
วู้
มีกลิ่นอบลมของ
เป็นไงบ้างครับ
ก็
หมูที่ลมควันมาเท่าไหร่แล้วสี่ปี
เป็น
หมู
เป็นเป็นหมูบ่มสี่ปีครับ
หมูบ่มสี่ปี
อ๋อ
หมูบ่มมาสี่ปีแล้วก็มีทูน่าเนื้อแดงบ่มมาสามวัน
ว้าว
แล้วก็ อบกับถ่าน ซึ่งถ่านเนี่ยซื้อมาจากอาร์เจนตินา
เชฟไม่ได้บอกแบบนี้
อ๋อไม่ใช่
ตัวนี้เป็นหอยเม่นแบรนด์อาบูตะอุนินะครับ เป็นหอยเม่นที่แกะสดๆล้างน้ำทะเลแล้วก็ใส่กล่องมาเลย
โอ้ยังดิ้นอยู่ในกล่องอยู่เลยนะทุกคน
แต่การนี้เขาจะ <laughs> ตัวนี้เขาจะไม่ผ่านสารคงรูปใดๆมานะครับ
อ่า
จะหวานเหมือนทานจากตัวสดๆเลยนะครับผม ปกติเขาจะเรียงเป็นแถวมานะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่เรียงนะลูกค้า แกะแล้วก็ล้างน้ำทะเลใส่กล่องแล้วก็ส่งมาเลยนะครับ
บอกไว้ก่อนทีก็เรียง เกิดข้อพิพาทการขนส่ง
ตอนขนส่งมาถึงก็เลยไม่เรียงแล้ว
เลยไม่เรียง
จะหวานมากครับ
ถ้ามีกลิ่นคาวเป็นกลิ่นจากมือ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้มาจากยูนี่
ตัวนี้หวานมากนะครับ ถ้าไม่หวานบอกเชฟนะครับผมเดี๋ยวเชฟจะเอาน้ำตาลมาโรยให้
<laughs> โอ้ยคำนี้ทัฟเฟอร์เป็นลูกเลยนะ
ได้ครับเรียงได้เลย
ครับ นี่มาแล้วนะครับปูหิมะกับไข่ปลาคาเวียร์
ใช่ครับ ด้านในจะมีเส้นเลยนะครับลูกค้าเป็นเส้นอินานิวะนะครับ เป็นเส้นอุด้งแบบแบนนะครับ on top ด้วยไข่ปลาคาเวียร์
โอ้
เชฟทำท่า
อ่ะ
เนี่ย
นี่ติดกล้องแล้วนะ
เชฟ
กล้องสั่นเลย
เชฟ
ยูทูบเบอร์นะ
กล้องสั่นเลย
เชฟตักขึ้นมาเฉยๆครับ
อ๋อตักขึ้นมาโชว์เฉยๆใช่ไหมครับกำลังว่าโอ้ทำไมให้เยอะจังเลย ปูทองคำนะครับ
เอาเลยค่ะ
นี่ ตันตันตันแนน โอ้ เละแล้ว <laughs> มาก
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเลยเหรอ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมเมนูเส้นที่มีประวัติมา สี่ร้อย ปีกันนะครับ เต้นหมดแล้วนะครับ โอ้
เวลาทานอยู่ที่แล้วหยิบสายไหมตามนิดนึงนะครับรสชาติจะอร่อย ขึ้นมาอีก
พี่ตีกินอย่างเมามัน พี่ตีมันเป็นซอสเทริยากิ แซบโรจูกิของไป นี่หวานสามจากห้านะครับ
ระวังร้อนนะครับ
อ่ะอันนี้เป็นบิสกิตปูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นหน้าตา อ๋อไม่ได้เป็นรูปปู คือเป็นรสชาติปูเหรอครับ
เป็นเนื้อปูครับอยู่ในเนื้อปูผสมกับครีมชีสทรัฟเฟิล
อ๋อ
แล้วมีเจลลี่น้ำส้มผสมน้ำผึ้งครับ
นี่ มีเยลลี่ทรัฟเฟิลด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาชิม
แล้วมันเจาะเจาะได้เลย
signature ต้องเจาะข้างในจะมีเป็นส้มที่เขาใช้เวลาทำสองวันอยู่ข้างใน นี่ข้างในหน้าตาแบบนี้นะครับ
นี่ขอ ขอเปิดใหม่ได้ไหมอะ
ขอถ่ายด้วยขอถ่ายด้วย
พร้อมนะครับ
วันทูเปิดไปเลยค่ะ
เป็นโฟมทางร้านนะครับทานไล่เลยนะครับหนึ่งมากะลองมัชเมลโล่พีนัทแล้วก็ชาเขียวโฮลีครับ
ค่ะ
อืม
เกือบให้ทั้งแก้วอะไม่ใช่นะ
อืม <laughs>
อืม อันเนี้ย ดีนะ
อันไหนอันถั่วคั่วที่พี่ตีกินเพิ่มมานะ
อืมที่เป็นถั่ว
ลูกละห้าร้อย
เงินคืนก่อนเลย
คืนนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ คอร์สสามคนนะครับ วันนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าสิบ บาท และนี่ก็คือผู้อุปการะคุณของเราในวันนี้นะครับ
กระเป๋าแฟบ
คุณแบมบอกโดนบังคับจ้า ขอบคุณไว้ก่อน
ขอบคุณแล้ว
ลงคลิปแล้วไม่สามารถ แก้ไขได้
โอนเข้ามาด้วย
อันนี้คือของสมนาคุณที่เขาให้มาก็คือเป็นขนมนะครับ รูปดอกไม้
ทานที่บ้านนะครับลูกค้าเป็นของฝาก
อ๋อเอาแกะแล้วเชฟกินเลยละกัน สำหรับคลิปมากินโอมากาเสะวันนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตัวเบาเลย
ตัวเบาเลยเฉพาะคนจ่ายตังค์คนเดียว
กิน